ดวงชะตาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการนำความสามารถและไหวพริบส่วนตัวมาใช้ เพื่อแก้ปัญหาและสร้างความก้าวหน้าในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ และมีโอกาสได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์ และปัญหาสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ การงานมีโอกาสที่จะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการแก้ไขปัญหาที่ค้างคา อาจต้องใช้กลยุทธ์ หรือเล่ห์เหลี่ยมเล็กน้อยในการเจรจา หรือประสานงานเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี และอาจมีข่าวดีจากการติดต่อเจรจา การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีสภาพคล่องทางการเงินหมุนเวียนได้ดี มีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบไม่คาดคิด หรือโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนขยายช่องทางรายได้ในระยะยาว ความรัก คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจ ที่มีอายุมากกว่า และตรงตามสเปคที่มองหา คนมีคู่ควรระวังการทะเลาะเบาะแว้งที่อาจเกิดขึ้นจากความแปรปรวนทางอารมณ์ สุขภาพมีเกณฑ์ป่วยเล็กๆ น้อยๆ จากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เช่น ไข้หวัด อาการเก่าๆที่เคยเป็นอาจกลับมากำเริบ หรือมีอาการปวดเมื่อยจากความเครียด อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์ที่เกิดจากอารมณ์ที่ขึ้นลงไม่คงที่ และความเครียดสะสมจากการทำงานหนัก สิ่งที่ควรทำ ทำบุญด้วยแรงกาย เช่น การช่วยทำความสะอาดวัดวาอาราม เพื่อเสริมความขยันและความสำเร็จในการสร้างฐานะ สิ่งที่ไม่ควรทำ ปล่อยให้ความเครียดสะสม และละเลยการพักผ่อนให้เพียงพอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ สำหรับความสัมพันธ์ ควรใช้ความอดทนและหาเวลาพูดคุยกันอย่างเปิดอก เพื่อลดความขัดแย้ง